นะครับในสมัยทวารวดี ซึ่งพบที่ เขาคลังในจะให้ดู
ค่ะ
คนแคระ
คนแคระ
คนแคระเนี่ยเป็นความเชื่อของพุทธมหายานนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่แบกสถูปแบกเจดีย์ไว้ต่างๆนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นทวารวดีนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เป็นรูปปั้นคนแคระ
ใช่ครับเป็นฐานของเขาคลังในนะครับที่ผมพยายามพูดว่าเป็นทวารวดีนะครับเนื่องจากว่าน้องวิจะเห็นนะครับเป็นลายปูนปั้นนะครับที่เป็นรูปคนแคระ
ใช่ไหมคะ ค่ะ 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 ค่ะ
ทำท่าแบกสถูปนะครับแบกสถูปกับแบกฐานเจดีย์ทั้งหมดไว้
อ๋อ อยู่บนบ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจะตรงกับ ศิลปะทวารวดีในหลายๆจังหวัดที่เราค้นพบมาอย่างเช่นที่วัดคูบัวราชบุรีหรือว่าอีกหลายๆแห่งนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าจะมีใบหน้าของคนแคระเนี่ยหลายรูปแบบเหลือเกิน
อ๋อ ใช่ค่ะ
ใช่นี่เป็นคนนะฮะใส่ตุ้มหูเบิ่มเลยนะฮะแสดงว่าคนสมัยก่อนก็ใส่ตุ้มหูอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าสิงห์นะครับ
อ๋อ นี่เป็นคน ค่ะ อ๋อ หน้าสิงห์
หน้าช้างนะฮะ
หน้าช้าง
มีเป็นหน้า
อันนี้ใช่ลิงไหมคะ
น่าจะใช่นะครับแหมเก่งมากเลยนะ
ค่ะลิง อ๋อ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย โดยคตินิยมก็คือมาแบกรับใช้พระพุทธศาสนานะครับมาช่วยกันปกป้องดูแล
ค่ะ
ศาสนาสำคัญนะครับนั่นก็คือเป็นปูนปั้นนะครับ
สถูป อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นชิ้นสำคัญครับที่บ่งบอกถึงทวารวดีประมาณ
ค่ะ
1,200 กว่าปี
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นตามวัดกรุงเทพหรืออยุธยาก็จะเป็นพวกยักษ์พวกลิงก็จะเป็นอุปมาเดียวกันอ๋อ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นครศรีเทพแห่งนี้เนี่ยมีหลายยุคหลายสมัยซ้อนทับกันอยู่
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับถ้าโดยสรุปแล้วก็4 ช่วงนะครับ
อ๋อ ค่ะ สี่ช่วง
ช่วงหนึ่งก็ก่อนประวัติศาสตร์
ค่ะ
ช่วงที่2ก็เป็นอินเดียโบราณยุคกาลวะเนี่ยนะครับช่วงที่3ก็เป็นทวารวดีนะครับเป็นพุทธฮะช่วงที่4ก็เป็นขอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เห็นนี้ค่ะ ก็จะเป็น
ที่เราปราง
ปรางสองพี่น้องอ๋อ
ปรางสองพี่น้องปรางสีเทพนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะหายไป
ค่ะ หายไปเลย
หายไปเลยซึ่งเรายังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไม เมืองศรีเทพจึงถูกปล่อยร้างทิ้งไปซึ่งเราจะต้องขุดค้นต่อไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างส่วนที่เห็นอยู่ด้านข้างนี้คือสมัยก่อนเขาเป็นอะไรคะ
ครับที่เห็นนี่ก็
ค่ะ
เรียกว่าเขาคลังนอก
ทำไมถึงเรียกว่าเขาคลังนอกล่ะคะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณจริงๆชื่อที่แท้จริงก็ไม่มีใครรู้จักนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเขาคลังนอกเนื่องจากมีความเชื่อว่า
ค่ะ อ๋อ
เป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติก็ยังมีการแบบว่า มีคนมาขโมยขุดมาเจาะมาอะไรนึกว่าจะมีทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆแต่จริงๆก็ไม่เจออะไรครับ
อ๋อ ไม่เจออะไร
ครับเนื่องจากว่าเป็นสถูปเป็นเจดีย์นะครับ
จริงๆแล้วมันเป็นสถูปเจดีย์
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ที่เห็นอยู่นี้คือมันไม่ได้มีลักษณะเหมือนสถูปเจดีย์เพราะว่ามันพังทลายลงไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับคืออย่างนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยคือฐาน นะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบนึกภาพถึงพระปฐมเจดีย์นะครับนี่ก็คือฐานที่องค์ใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ที่ก่อด้วยศิลาแลง
ครับ ศิลาแลงเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีตัวองค์สถูปหรือเจดีย์เนี่ยที่ทำด้วยอิฐนะครับอยู่บนยอ
ค่ะ ค่ะ อยู่
ดฐานนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อที่จะบอกว่าจะมีลักษณะแตกต่างกันคือ
ฮะใช่ครับ
จะมี อิฐกับศิลาแลงที่มีแต่ความต่างกันอ๋อ
ใช่ฮะใช่ตัว สถูปจะเป็นอิฐฮะตัวฐานจะเป็นศิลาแลงครับครับ
อืม อ๋อค่ะเพราะ
นี่เขาเรียกว่าเขาคลังนอกนะ
เขาข้างนอก
กรมศิลปากรเพิ่งมาขุดค้นทางโบราณคดีแล้วก็ขุดแต่งอย่างเงี้ยนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม แล้วที่นี่มีทางขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
มี4ทางครับจะมีทั้ง4ทิศเลยนะฮะทิศเหนือใต้ออกตกแต่ว่า
มีสิ อ๋อ ค่ะ
จากการสันนิษฐานที่มาขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ยก็ทางขึ้นสำคัญจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเดินมาเรื่อยๆนี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ครับในช่วงนี้เราอยู่ทางทิศเหนือของตัวเขาคลังนอกนะครับเป็นทิศ
สถูปอ่าค่ะ
ทางขึ้นสำคัญนะครับที่ทางการขุดค้นทางโบราณคดีว่าเป็นทางขึ้นที่
ค่ะ
จะเปิดไปสู่ตัวองค์สถูปทั้งหมดในช่วงนี้ครับผมอยากจะชี้ให้น้องวิดู
ค่ะ
รายละเอียด สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเห็นโค้งนั่นนะฮะของศิลาแลงด้านโค้งข้างบนนะครับที่มีรอยหยัก
เหมือนซุ้มประตูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซุ้ม
ใช่ครับใช่ครับเป็นโค้งลักษณะโค้งแล้วก็มีหยักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยที่เราเห็นว่าเป็นศิลปะที่เชื่อมต่อไปถึงศิลปะอินเดียโบราณ
อื
นะซึ่งมีอิทธิพลต่อเนื่องมาถึงยุคทวารวดีนะครับศิลปะอย่างที่ว่าเนี่ยก็จะทำให้เราสันนิษฐานได้ค่อนข้างจะ
ม ค่ะ ค่ะ
100% ว่า
ค่ะ
สถูป องค์เนี้ยหรือเขาคลังนอกเนี่ยเป็นศิลปะที่ก่อสร้างในสมัยทวารวดียุคต้นประมาณ 1,200 กว่าปี
ค่ะ ค่ะ พี่โจคะสุดท้ายอยากให้พี่โจสรุปสักนิดนึงค่ะในเรื่องของความเกี่ยวข้องหรือความเชื่อมโยงระหว่างเมืองศรีเทพกับเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมืองศรีเทพเนี่ยนะครับก็เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์และอารยธรรมที่มีความสำคัญอย่างที่ผมเรียนน้องวิไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับถ้าหากว่าเราจะย้อนรอย
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ของเพชรบูรณ์เนี่ยก็ต้องเดินไปตามแม่น้ำป่าสักนะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ต้องมาเริ่มที่ศรีเทพนะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเราจะมีก่อนประวัติศาสตร์มีช่วงปาลวะอินเดียตอนอินเดียโบราณ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับทวารวดีแล้วก็ขอมนะครับ
ค่ะ
ในช่วงหน้าเนี่ยผมก็จะพาย้อนขึ้นแม่น้ำป่าสักนะครับไปสู่ดินแดนที่เป็นประวัติศาสตร์
อ๋อ ค่ะ
อีกช่วงหนึ่งหลังมาจะเป็นยุคสมัยสุโขทัยอยุธยาอีกทีนะครับ
อืมโอเคค่ะและในครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปย้อนรอยกันอีกสักหนึ่งยุคนะคะซึ่งเป็นยุคที่ต่อลงมา
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะจากนครศรีเทพแห่งนี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่โจ๊กมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดี